เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี ไทยกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านราย ถือเป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มูลค่า จี ดี พี ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ ล้านล้านบาท หรือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า จี ดี พี ของไทย ดังนั้น ภาครัฐจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในการผลักดันเชิงนโยบาย เพื่อให้กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีความสามารถในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเติบโตได้อย่างยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจไทย เครือข่ายธุรกิจ Biz Club ได้ก่อตั้งขึ้นภายใต้นโยบายการสนับสนุนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการที่มีความพร้อม มีความสามารถช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการด้วยกันเอง โดยนำร่อง หก จังหวัดได้แก่ เพชรบุรี เชียงใหม่ สงขลา พิษณุโลก ขอนแก่น และชัยนาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงพาณิชย์ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งเครือข่ายธุรกิจครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ ภายใต้ชื่อ Mox Biz Club ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ราย โดยในส่วนภูมิภาคมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดดูแลส่งเสริม ในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดูแลส่งเสริมในภาพรวม โดยมีพันธกิจรวมกัน สี่ ด้านได้แก่ สร้าง พัฒนา เชื่อมโยง ขยายตลาด สร้างผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทุกระดับให้มีความเข้มแข็ง พัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพให้มีมาตรฐานพร้อมสำหรับการแข่งขันของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจการตลาด การบริการ และทรัพยากรทางธุรกิจระหว่างกัน สร้างสัมพันธ์อันดีและต่อยอดธุรกิจกับภาคเอกชน และเครือข่ายในและต่างประเทศ เครือข่ายธุรกิจ Biz Club ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ พร้อมจับมือเชื่อมโยงและใช้ศักยภาพที่มีพัฒนาผู้ประกอบการคนตัวเล็ก เป็นเวทีแลกเปลี่ยน เรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ สนับสนุนให้เกิดการร่วมกลุ่ม เพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจ เกิดเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ เติบโตแบบยั่งยืนต่อไป